มื้อนี้แอนชวนมาหรอยๆ กับเมนูแกงน้ำเต้าปลาย่างกันค่ะเพื่อนๆ แอนก็ย่างปลาสากโดยหม้ออบลมร้อน ปลาสากนี่แม่ก็ส่งมาให้จากชุมพรเลยค่ะ จากนั้นก็มาทำน้ำเต้ากัน ที่ชุมพรบ้านแอนก็เรียกฟักทองว่าน้ำเต้านะคะ วิธีเลือกน้ำเต้าให้แก่และรับรองว่าเนื้อมันต้องเลือกจากผิวที่ขรุขระ หัวจุกต้องมีรอยบุ๋มและลึก รับรองว่าได้น้ำเต้าเนื้อมันๆ แก่ๆ หรอยแน่นอนค่ะ วันนี้แอนจะแกงใส่ใบหร้า หรือที่ภาคกลางเรียกว่าใบยี่หร่า ทำผักเสร็จแล้วมาดูปลาย่างกันค่ะ ย่างปลาสุกแล้วก็มาแกะเนื้อปลากัน ไม่ได้ทำเมนูปลาสากมานานเลยค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลย ใส่น้ำทิลงไป ตามด้วยเครื่องแกงเผ็ด แล้วก็ตามด้วยเคยลงไป ที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกกะปิว่าเคยค่ะ คนพริกแกงให้ละลายเข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำเต้าลงไปได้เลย พอน้ำเต้าเริ่มสุกได้ประมาณ 70% ก็ตามด้วยเนื้อปลาย่างลงไปได้เลย ปลาสากหรือที่ภาคกลางเรียกว่าปลาน้ำดอกไม้ เป็นปลาทะเลที่สามารถเอามาทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ปลาชนิดนี้เป็นปลาที่ไม่คาวเลย ที่บ้านแอนก็จะนิยมเอามาทำเมนูห่อหมกหรือว่าทำน้ำยาขนมจีน ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ได้รสตามชอบ ก็ปิดท้ายด้วยหัวกะทิ แล้วก็ใบหร้าลงไป ใบหร้านี่ทำให้แกงหอมมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ เมนูแกงทิน้ำเต้าใส่ปลาย่างของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าหรอยชวนน้ำลายไหลอีกแล้วค่ะ มีแกงเผ็ดแล้วก็ต้องทำเมนูแกล้มแก้เผ็ดสักหน่อย แอนก็ทอดปลากดตัวเล็กๆ ปลากดเนี่ยแอนก็หมักเกลือไว้ประมาณ 15 นาทีก่อนมาทอดนะคะ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆ พอทอดเสร็จออกมาปลาเหลือแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปลาสีเหลืองกรอบน่าทานมากๆ เลยค่ะ เมนูหรอยๆ ของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ